ไหว้พระพิฆเนศช่วยเรื่องอะไร โดยมีความเชื่อว่า หากขอพรใดๆที่ไม่เกินวาสนาบารมี ย่อมประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา พระพิฆเนศถือเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาล ไม่ว่าจะเรื่องการเรียน การงาน การเงินหรือความรัก องค์พระพิฆเนศจะช่วยปัดเป่าอุปสรรค แก้ไขปัญหาต่างๆ การเตรียมการสักการะพระพิฆเนศ โดยหลักๆแล้ว การบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศสามารถบูชาได้ทุกวัน สามารถบูชาได้ทุกคน และสามารถอธิษฐานขอพรได้อย่างไม่จำกัด แต่หากต้องการบูชาอย่างถูกต้องตามความเชื่อนั้น ให้เริ่มต้นบูชาสักการะในวันอังคาร และวันพฤหัสบดี เพื่อถวายตัวเป็นผู้ศรัทธาของพระพิฆเนศ หลังจากนั้นสามารถบูชาได้ตามปกติ วันไหนก็ได้เนื่องจากถือเป็นฤกษ์มงคลทั้งสิ้น ของไหว้สำหรับบูชาพระพิฆเนศ ผลไม้ อ้อย เครื่องดื่ม น้ำอ้อยและนมวัว ขนมไทยและขนมอินเดีย ขนมโมทกะ ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว และขนมหวานลาดูบ ของไหว้อื่นๆ ข้าวสาร เกลือ พืช ผัก สำหรับบูชาพระพิฆเนศ ห้ามสักการะด้วยเนื้อสัตว์ทุกชนิด สามารถใช้ขนมที่มีส่วนผสมของไข่ได้ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้จะดีกว่า ขั้นตอนการบูชาพระพิฆเนศ ให้นำเครื่องบูชาสักการะ วางไว้ด้านหน้าเทวรูปพระพิฆเนศ นำดอกไม้วางไว้หน้าเทวรูป หากเป็นพวงมาลัยให้นำไปคล้องที่พระกรของเทวรูป จุดเทียน ธูปหอม กำยาน ต่อหน้าเทวรูป ทำจิตใจให้สงบ ท่องนะโมสามจบ ต่อด้วยบทสวดพระพิฆเนศ เมื่อท่องบทสวดเสร็จสิ้นแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลย แล้วกล่าวคำว่า โอมสานติสามครั้ง ทิ้งท้ายเพื่อขอความสงบสุขและสันติเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ในปัจจุบัน บทสวดพระพิฆเนศมีด้วยกันหลายบทสวด แต่สามารถใช้บทสวดใดก็ได้เพียงบทเดียว หรือจะสวดหลายบทต่อต่อเนื่องกันก็ได้ อย่างไรก็ตาม การสักการะบูชาเทพเจ้าต่างๆ ถือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคล เป็นการเสริมโชคลาภ เสริมพลังและความมุ่งมั่นให้กับผู้บูชาอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัว การดำเนินชีวิตของแต่ละคน พระพิฆเนศปางสัมปทายะ หรือปางประทานพร ประทานทรัพย์สิน ประทานโชคลาภ ประทานความโชคดี พระพิฆเนศปางครอบจักรวาล พระพิฆเนศปางสัมปทายะ หมายถึง พระพิฆเนศปางประทานพร เป็นปางมาตรฐานที่ผู้บูชาองค์พระพิฆเนศมักบูชากันแพร่หลาย ซึ่งความหมายของปางนี้คือ การประทานพร 5 ประการได้แก่ 1. ประทานพรด้านการเงิน ขอพรพระพิฆเนศให้การเงินดีขึ้นร่ำรวยเงินทอง ถ้าทำการค้าก็จะค้าขายดี ธุรกิจส่วนตัวเจริญก้าวหน้า ถ้าทำงานประจำก็จะทำให้มีเงินเก็บปลดหนี้สินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ 2. ประทานพรด้านการงาน ขอให้การงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำการใดก็จะได้รับการขจัดอุปสรรคจากองค์พระพิฆเนศ ติดต่อสื่อสารกับใครก็จะได้รับความเมตตาราบรื่นทุกสิ่ง 3. ประทานพรด้านความรัก ขอพรพระพิฆเนศให้ความรักสมหวัง มีคู่ครองที่ดี ใครที่มีปัญหาด้านความรักก็จะได้รับการประทานพรให้ความรักดีขึ้น มีใจมั่นคงต่อกันมากขึ้น คนที่ยังโสดก็ขอพรกับพระพิฆเนศปางนี้ได้ ให้ได้พบคู่ครองที่เหมาะสมถูกต้องตามดวงชะตาในเร็ววัน 4. ประทานพรด้านครอบครัว ขอพรให้คนในครอบครัวมีความรักต่อกัน พ่อแม่ พี่น้อง ญาติ มีแต่ความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อ พูดจากันดี ช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อน คนที่มีลูกก็ขอพรให้ลูกเป็นเด็กดี เติบโตแข็งแรง เรียนหนังสือเก่ง 5. ประทานพรด้านสุขภาพ ขอพรให้มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ถ้าเจ็บป่วยก็ขอพรให้หายป่วยโดยเร็ว พ่อแม่อายุยืน ตัวเองอายุยืน เดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุ สัมปทายะคเนศ เป็นพระพิฆเนศปางที่ดีที่สุดในบรรดาปางพระพิฆเนศทั้งปวง